กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรเจเพชรกล้าเจิมที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบทุกท่านค่ะ โอมธรรมสำนึกดี อ่าพี่น้องทั่วโลกค่ะ ชื่อจุฑามาศ วอลเกอร์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นจิตอาสาควบคุมสวนป่านาบุญหกประจำประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชาราม เจ็ด ปี ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้าน ขออนุญาตพี่ออนช่วยแชร์ภาพด้วยนะคะ
อ่าเป็นภาพถั่วงอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ได้ไหมถั่วงอกน้อยๆหนู
<laughs> ถ่ายรูป
โอเค ขอบคุณค่ะพี่ออน อันนี้เป็นถั่วงอกที่ทำเมื่อสามวันก่อนค่ะ แล้วก็จริงๆมีสามชั้นนะคะ แต่ว่าสองชั้นข้างบนนี่ทานไปแล้วเมื่อวาน แล้วอันนี้เป็นชั้นที่สามก็เลยเขาออกจะยาวไปหน่อย แต่ว่าก็ยังยังใช้ได้อยู่ คือขอภาพต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ซูมใกล้ๆว่า โอ้ยเขา อ่าเขาดูดีอ่ะเขาคือหมายถึงว่า อ่า เปลือกเขาทำมันหลุดออกดี ไม่ต้องไปเก็บยากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็นถั่วเขียวที่ทำจากถั่วเขียวที่ปลูกเองมาสองรอบแล้วตั้งแต่กลับจากอเมริกา แล้วนี้ก็คือ คือพี่หุยอะค่ะ อ่าถามอยู่ในในที่แชร์ไปที่ที่ห้อง ก็เลย ท่านถามว่าใช้อะไร รองก้นก็เลยก็เลยเอาให้ดูว่านี่คือ อ่าเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าแล้วก็ไปเย็บทำเป็นถุงอะค่ะ ที่จะใช้ แล้วก็ในขณะที่เรายังไม่ได้ใช้ถุงนั้นก็ก็เลยได้เอาผ้าถุงอันเนี้ยไปรองก้นเขาเพื่อให้จะได้ซับน้ำจากเอ่อเพื่อเพื่อช่วยให้เขาได้ได้งอกดีขึ้นนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็พอเขางอกเสร็จแล้ว พอจะใช้ก็เอาไปล้าง แล้วก็ ถุงนี้ก็จะใช้ แบบที่สองก็คือใช้สำหรับห่อ ไว้สำหรับคือพรุ่งนี้จะจะเดินต้องเดินทางไปรับพ่อบ้านที่มาจากอเมริกาจะถึงพรุ่งนี้ก็เลย ก็เลยคิดว่า เนี่ยค่ะ เป็นอาหารที่ตัวเองแบบจะจะทำไป <laughs> เพราะว่าถ้าไปทานข้างนอกแล้วมันก็จะไม่ค่อยสบายตัวค่ะ ก็เลยจะพยายาม พึ่งตัวเองอ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่อยากนำมาส่งการบ้านวันนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ โอ้ถั่วถั่วเขียวนี่ก็ปลูกเองใช่ไหมคะจากที่ปลูกใช่ไหมคะแล้วก็ได้เอามาทำ
เองค่ะ ค่ะออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่มันยาวๆนี่ได้เอาอะไรทับก่อนไหมคะเวลาเราทำ
ครับ ค่ะคือ
ให้
ก็มันจะมีสองสามชั้นก็วางผ้าวางผ้าวางผ้าเสร็จแล้วข้างบนก็เอา คือมันเล็กเอาจานที่มีหนักๆนะคะวางให้เขาก่อน แล้วก็มันก็จะเป็นชั้นที่แบบขึ้นมาตรงเป๊ะเหมือนทุกทุกเม็ดอย่างนั้นนะคะน่ารักมากแต่เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปอันนั้นไว้เมื่อวานมือเร็วไปหน่อย ค่ะเหลือเหลืออยู่ชั้นเดียวค่ะ
ก็เป็นการพึ่งตนง่ายๆนะคะเราสามารถที่จะมีอาหารไร้สารพิษ แล้วก็เป็นฤทธิ์เย็นด้วยเนาะแล้วเราก็จะได้นำรับรับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนา
แล้วคือตั้งค่ะ คือส่วนตัวตั้งใจว่าจะลองดูว่าถ้าตัวเองไม่ใช้เงินเลยอ่ะจะอยู่ได้ไหม อ่าแล้วอย่างถุงผ้าเนี่ยค่ะก็มีผ้าอยู่ก็ก็ใช้ทำ ทำด้วยตัวเองอ่าคือพยายามจะหาวิธีไหนก็ได้ที่จะไม่ต้องไป ไปซื้อเขาอะค่ะคืออยู่เอ่อใช้นอกจากจะใช้เป็นเป็นผ้า ที่สำหรับมามาเพาะได้แล้วก็ยังทำเป็นถุง เขาก็มีเป็นถุงที่จะไปห่อไปได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คือคุณสมบัติของเขาก็คิดอยู่ในใจนะคะว่าเขาจะช่วย อ่าซับน้ำอุ้มน้ำไว้ ไว้ให้อ่าถั่วงอกเรากว่าที่จะไปทานมันก็อีกหลายชั่วโมงมันก็จะได้แบบว่าเขาก็ยังมีพลังสดใหม่ประมาณนี้ค่ะคือ <laughs> คิดเหมือนเบบีเลยคือรักเขามาก ค่ะดูแลอย่างดีกว่าจะถึงปากเราอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลย อยากอยากจะมาแชร์
ก็ดูใจของเราไปด้วยนะคะถ้าเขาเสียหายเราก็ต้องไม่เสียใจนะคะ
อืม ค่ะใช่ใช่ค่ะ เสียหายไปเยอะแล้วค่ะ เอ่อล้างใจได้ได้เยอะสักสักพักหนึ่งเกี่ยวกับเอ่อถั่วงอกเนี่ยค่ะเคยมีปลูกไว้แล้วแล้วก็อ่าคือหมายถึงเพาะไว้แล้วแต่ว่าเวลาจะได้จะเก็บ ใช้ได้เนี่ยเราก็ไม่อยู่บ้าน เสร็จแล้วมันก็ยาวมากเลยค่ะมันมันก็กลายเป็นว่าเขียวๆมันก็ยาวเหมือนจะต้นยาวเป็นแบบเป็นคืบเลย ก็เลยกลายเป็นว่า ได้ได้ล้างใจเรื่องถั่วงอกมาหลายรอบแล้วค่ะก็ขอบคุณค่ะที่ว่า เราก็ไม่ได้อย่างใจสักทุกครั้งไปที่ที่เขาจะมาออกมา perfect ขนาดนี้อะค่ะ ก็เรียนรู้มาคือ อ่าทำถั่วงอกนี่ จะชอบทำเพราะว่าเขาจะ เขาจะแบบไม่ต้อง เสียเวลานานเนาะแป๊บเดียวสามวันก็ใช้ได้แล้วบางครั้งก็ มีกระตุ้นเขาด้วยนะคะบางทีก็สองวันก็ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดเป็นสองวันเนี่ยก็ตัวเองก็จะขยันหน่อยคือเอาเขาไปตากแดดบ้างให้เขาแบบ มีความอุ่นๆเยอะหน่อยแล้วก็รดน้ำเขาหลายๆครั้งหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะโตเร็วขึ้น แต่แต่วันนี้ที่เอามาส่งคือ เป็นอะไรที่ปล่อยให้เขา ตามสบายค่ะ ให้เขาใช้พลังชีวิตของเขาในการเลี้ยงดูตัวเขาเองเพียงแต่เราก็คอยดูแลรดน้ำเฉยๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เอ่อถั่วงอกเนี่ยค่ะพี่ก็พี่ก็ทำบ่อยค่ะแทบจะแทบจะประจำเหมือนกันค่ะแต่ของพี่ใช้ขวดน้ำอะค่ะเพราะว่าพี่ทำแล้วพี่ทานคนเดียวพี่ใช้ขวดน้ำเจาะเจาะข้างๆขวด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
อ่าเพาะทีละกำ ทีละกำแล้วก็สอง
กิจกรรมมือ
ทีละกำมือค่ะแล้วแต่จะเอาขวดเล็กขวดใหญ่เจาะรูให้มันรอบๆแล้วก็ เอ่อใช้ผ้าใช้ผ้า ผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรก็ได้ชุบน้ำให้เปียกแล้วก็ ห่อห่อขวดอีกทีแล้วก็เอาใส่ไว้ในที่ที่มันอับแสงค่ะในหม้อหรือในในอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วก็รดน้ำวันละครั้งหรือสองครั้งก็ได้ สามวันก็ได้ทานเหมือนกันค่ะสวย
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้เนาะเพราะว่ามันเต็มขวดแล้วก็ทานไม่หมดคนเดียวเงี้ยใส่ตู้เย็นไว้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เพาะเรื่อยๆมันไม่ต้องทำอะไรมากสบายสบายถั่วงอกเนี่ยค่ะแต่มันจะไม่สวยเหมือนที่เขาเอามาขายนะคะ
ได้
เหมือนที่เขาเอามาขายเอ่อที่ตามตลาดก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงมันเขาน่าจะใส่อะไรฮอร์โมนหรืออะไร
อ๋อ ก็อ้วน ค่ะ
มันอ้วนๆขาวๆแต่แต่ของเราก็ธรรมชาติ
อ้วนค่ะ
มันจะหวานกรอบดี
ค่ะ ค่ะของหนูมีบางครั้งนะคะที่สามารถเขาออกมาอ้วนๆได้ทั้งๆที่ก็สังเกตดูว่าก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เก็บมารุ่นเดียวกันแต่บางครั้งที่ทำคือเขาอ้วนได้น่าจะเป็นเพราะว่า หนูไปเอาน้ำหนักวางเขาเยอะหน่อยอะค่ะเขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาโตได้ไม่มากเขาก็เลยเขาก็เลยออกด้านข้างเขาก็ไม่ค่อยสูงอันนั้นนะคะ ก็มีมีบางครั้งที่เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันก็แล้วแต่สะดวกค่ะคือไม่พยายามไม่ยึดติดว่า จะต้องเป๊ะ <laughs> บอกตัวเองนะคะเพราะว่า อ่าทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเรื่องพวกนี้มากอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามดูตัวเองอยู่ว่าถ้าเกิดไม่มีไม่ได้ใช้เงินแล้วจะจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ อ่าวันนี้ก็ส่งประมาณนี้นะคะ
มีมีอยู่อีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะใช้ถั่วทานเวลาเดินทางเนี้ยค่ะมันจะมีถั่ว เอ่อเราเพาะแบบถั่วลืมตานะคะคือเพาะแค่วันเดียว
อ่าฮะค่ะ
เคยทำไหมคะ
เคยค่ะ
ทำ อ่าอันนั้นอันนั้นเขาจะมีเขาจะมีกาบ้าออกมาพอดีเลยวันเดียวค่ะพอสองวันขึ้นไปเนี่ยเขาจะเขาจะเริ่มเริ่มใช้อาหารมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเขาเขาเขาจะเริ่มผลิตเอ่อมันจะมีพวกยูริกพวกอะไรนั้นขึ้นมาแต่ถ้าถ้าเป็นถั่วลืมตาเราเพาะแค่วันเดียวรุ่งขึ้นแค่ปลีปลีแตกหนอนิดนิดมันจะพอดีเลยค่ะนั้นน่าจะจะจะกำลังดีเลย
มันจะเป็น อันนั้นเป็นโปรตีนเต็มที่เลยใช่ไหมคะเป็นเจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมันจะมีกาบ้ามันจะมีกาบ้าอยู่กำลังดีเลยค่ะตอนนั้นนะคะแต่พอพ้น
กาบ้า
วันที่สอง ค่ะ
ค่ะกาบ้าคืออะไรคะพี่โส
กาบ้าคือสารที่ ที่ทำให้เราเขาเรียกสารอะไรนะพี่ลืมนึกไม่ออกแล้วแต่แต่มันทำให้เราสดชื่นอ่ะมันทำให้เราสดชื่นค่ะเหมือนในข้าวข้าวงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้าวข้าวที่เรามาทำ
อืม
เอ่อข้าวงอกเอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยก่อนหน้านี้ค่ะพี่ได้ทำทำเอ่อเป็นข้าวงอก
ค่ะ
กินดีมากเลยค่ะขายดีด้วย
อ๋อ
ข้าวกล้องออร์แกนิกเนี่ยค่ะแล้วเราเอามาทำมันจะมีวิธีการทำเนี้ยมันเป็นข้าวงอกตอนนี้ก็มีขายอยู่นะคะพวกที่เขาเขียนว่าเอ่อข้าวกาบ้าเอ่อถั่วกาบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว ค่ะ
สารกาบ้าลองลองเข้าลองเข้าไปดูนะคะลองลองเข้าไปดูคำว่า
อืม ค่ะ
เอ่อเอ่อกาบ้าเนี่ยค่ะกาบ้า
ค่ะ
พี่ก็พี่ก็ นึกนึกอธิบายไม่ถูกแต่แต่รู้ว่าคือมันมันมันตัวเนี้ยถ้าถ้าใครที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยพอเราได้ได้ทานอย่างเงี้ยจะนอนหลับสบายเลย
อ๋อกาบ้านค่ะ
ค่ะ มันทำให้เรามีความสดชื่นนะคะ มันจะมี
ค่ะ
กับถ้าเป็นข้าวกล้องนะคะพี่โสเราก็จะแช่ก่อนค่ะแช่ค้าง
ในใน ใช่ค่ะ
อืม
คืนค่ะแล้วก็เอ่อเอามาหุงก่อนที่จะเอามาหุงนะคะ มันก็จะเป็นมันจะงอกขึ้นมาตุ่มนิดๆแต่เป็นข้าวกล้องนะต้องเอาข้าวกล้อง
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
ค่ะ
มันเป็นข้าวกล้อง
หรือหรือบราวบราวไรซ์เนาะถ้าอยู่ที่นี่
แบบไรซ์ค่ะ
ค่ะใช่เราเอามาแช่ค้างคืนก่อนแล้วค่อยมาหุงนะคะมันก็จะเป็นข้าวงอกค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะช่วยลดพวกสารอะไรนะที่มันเอ่อ
มันจะมีมันมันมันจะอยู่มันจะอยู่ในจมูกข้าวอะค่ะตัวเนี้ยไอตัวตัวสารตัวเนี้ยมันจะอยู่ในจมูกข้าวแต่พอเราเร่งให้มันออกมันพอเรากระตุ้นให้มันเหมือนให้มันมันมีพลังไงให้มันลืมขึ้นอะให้มันลืมตาขึ้นอย่างเงี้ยมันมันมีพลัง
อืม ปลุก เหมือนปลุกเขาเนาะค่ะ
ให้เหมือนปลุกเขาอะค่ะ
อ๋อโอเคอุ้ยอันนี้ความรู้ใหม่ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะได้ไปทำบ้างเพราะว่ามีข้าวกล้องอยู่ แล้วก็เราก็ทราบว่าข้าวกล้องนี่มีอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าที่นี่เมืองไทยมันก็จะร้อนเนาะ
ค่ะ
เลยเลยว่าอ๋อจะได้ไป
ค่ะการที่เราการที่เราเอามางอกนี่มันทำให้ลดความร้อนด้วย
ค่ะ อือฮึค่ะค่ะแล้วยังได้สารกาบ้าด้วย
มันก็จะย่อยง่าย
ค่ะ
ย่อยง่ายย่อยง่ายทานง่ายนำมาทำเป็นเป็นเอ่อนมธัญพืชก็ได้
อืม
ถ้าเราทำถ้าเราเราเราเพาะให้มันมันลืมตาแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือสดๆเลยไม่ต้องไปต้มไม่อะไรอีกใช่ไหมคะ
ต้องต้องเอามาทำให้สุกค่ะ
เอามาโต๊ะมาทำให้
อืม
เอามาทำให้สุกค่ะ
โอเค โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ที่สารกาบ้าแล้ววันนี้
สาธุ ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่อาสุนันท์ค่ะ ไม่ทราบว่าอาสุนันท์สะดวกไหมคะ ถึงคิวแล้วค่ะ อาจจะปลูกต้นไม้อยู่ณมุมไหนของบ้านหรือเปล่า นะคะ คือการเรียนออนไลน์ก็ดีอย่างนี้นะคะพี่โสทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาห้องเรียนส่งการบ้านได้นะคะ อันนี้ก็คือความความสะดวกสบายของการเรียนวิชารามของเรานะคะ เหมือนกับว่าท่านอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ที่โทรศัพท์นะคะ เราจะไปที่อากอบกุลก่อนดีไหมคะ อากอบกุลไม่ทราบว่าอยู่ไหมอ่ะพี่โสไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ